ข่าวดึกครับทุกคน เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่แล้วครับสำหรับความดังของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และบอสโจยมนินทร์ล่าสุดครับทุกคนทางด้านข่าวสด ได้มีการนำเสนอข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสดๆร้อนๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยแห่กดไลค์กดแชร์กันรัวๆครับ น้อยนะครับทุกคนทางด้านข่าวสดเนี่ยซึ่งต้องบอกว่ามีผู้ติดตามหลายล้านคนมากๆ ได้นำเสนอข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าข่าวสดปกติแล้วนะครับเขาจะไม่ค่อยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับแวดวงการหมอลำครับ แต่วันนี้ข่าวสดนะครับทุกคนเลือกที่จะนำเสนอข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจยมนินทร์นะครับ โดยพาดหัวข่าวเนี่ยเอาไว้บอกว่าบอสโจยมนินทร์วันนี้ควงหมอลำแถวหน้า อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับ เคลียร์ประเด็นได้รับมาลัยคืนเดียวฟาดไป สี่จุดเจ็ด ล้าน พร้อมเล่าวินาทีนะครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร้องเพลงถวายเสียงให้กับหลวงปู่ศิลา จนกลายเป็นไวรัลนะครับ โด่งดังในโลกออนไลน์ พร้อมเปิดใจนะครับ ชาวเน็ตคอมเมนต์แรง สั่งให้ไปตายนะครับ ผ่านรายการคุยแซบโชว์นะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีคุณธัญญาธัญเรศเนี่ยเป็นพิธีกร แล้วก็คุณบูมสุภาพร และคุณชมพู่ก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับ เป็นพิธีกรดำเนินรายการนั่นเองครับ โอ้โห ทุกคนเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่แล้วตอนนี้สำหรับความดังของลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ข่าวสดนะครับทุกคน ข่าวสดเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้นำเสนอข่าวใครง่ายๆ หมายถึงว่าในแวดวงการหมอลำน้อยมากเลยนะครับ ที่จะนำเสนอข่าวนะครับ ซึ่งวันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าข่าวสดก็คือได้มีการนำเสนอปุ๊บนะครับ แฟนๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ก็แห่เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้บรรยากาศครับทุกคนที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปออกรายการเนี่ยเรียกได้ว่าได้รับเรตติ้งสูงมากๆ ตอนนี้ก็ได้มีการปล่อยคลิปออกมาแล้วนะครับสำหรับทางด้านคุยแซบโชว์ครับทุกคน พอปล่อยออกมาปุ๊บนะครับ ตอนนี้คนกดไลค์เนี่ยปาไป หนึ่งหมื่น คนแล้วครับทุกคนสำหรับรายการคุยแซบโชว์ในวันนี้นะครับ โอ้โห เป็นกระแสเป็นไวรัลสุดๆครับทุกคนวันนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยพูดในรายการน้องพูดเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์ลบๆ คอมเมนต์ดราม่าต่างๆที่น้องผ่านมามาได้ น้องก็บอกว่ามีพ่อโจ มีแม่หน่อยนะครับ มี เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละ ที่คอยให้กำลังใจน้องจนทำให้น้องเนี่ยก้าวมาอยู่ทุกวันนี้ได้นั่นเองครับโอ้โห ทุกคนเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยออกรายการทีวีไปแล้ว เชื่อว่ามีอีกหลากหลายสำนักแน่นอนครับวันนี้ที่จะมาพูดถึงน้องนะครับที่ไปออกรายการนั่นเองครับทุกคนสำหรับประเด็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเคลียร์ดราม่าต่างๆนะครับและวันนี้ก็มีอีกหลากหลายประเด็นมากเลยนะครับที่ทางด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เล่าผ่านนะครับ ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์อย่างเช่น ตอนที่ไปถวายเสียงให้กับหลวงปู่ศิลาเหมือนกันนะครับซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เผยว่า หลวงปู่ศิลาท่านเป็นแฟนคลับแม่ฮันนี่ด้วยหรือเปล่าอันนี้น้องก็คิดเองนะครับน้องก็ไม่ได้อยากให้แบบว่ามีใครเอาน้องไปเปรียบเทียบกับแม่ฮันนี่นั่นเองเพราะว่าหนึ่งเลยน้องก็เผยว่าไม่อยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องนั้นมากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คืออุ๋งอิ๋งนะครับแม่ฮันนี่ก็คือโอ้โหศิลปินที่อมตะแล้วก็ทรงคุณค่ามากๆนั่นเองครับทุกคนและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือได้ว่าน้องเป็นอีกหนึ่งบุคคลเลยนะครับที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็กลายเป็นกระแสแล้วก็กลายเป็นไวรัลแบบสุดๆนะครับในขณะที่ข่าวสดเนี่ยเขาไม่ค่อยได้นำเสนอข่าวใครง่ายๆแต่เลือกนะครับที่จะนำเสนอข่าวศิลปินที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่คือไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับหน้าแบ้ๆนี่แหละจะพาพ่อโจดังหน้าแบ้ๆนี่แหละจะพาพ่อโจรวยทุกคนสังเกตเลยนะครับว่าคุยแซบโชว์เนี่ยต้องบอกว่าการที่เขาจะเชิญใครมาสักคนเนี่ย หนึ่งต้องมีกระแสจริงสองต้องปังจริงผลงานโดดเด่นจริงแล้วก็เป็นขวัญใจมหาชนจริงๆนะครับเขาถึงจะมาออกนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยโอ้โหทุกคนนะ พิธีกรเนี่ยก็ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนักมากๆเลยพิธีกรยังได้เอ่ยปากชมนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละคือซูเปอร์สตาร์นะครับนี่แหละคือดวงคนที่จะดังนะครับต้องเป็นแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละเพราะว่าหนึ่งเลยครับทุกคนพี่ชมพู่ก่อนบ่ายบอกว่าน้องเนี่ยมีนะมีองค์นะครับทุกคนเวลาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บนเวอยู่บนเวทีเนี่ยแฟนๆก็จะแบบเหมือนดึงดูดคนได้ครับทุกคนเหมือนเมดูซ่าที่ดึงแบบว่าแฟนๆให้มาชมน้องด้านหน้าเวทีได้อย่างเยอะแยะมากมายนั่นเองครับทุกคนอย่างที่อิ่มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้เสมอนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเหมือนแม่เหล็กดึงดูดนะครับ แล้ววันนี้ครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็พูด ในประเด็นของ การเป็นศิลปินเดี่ยวด้วยวันนี้นะครับน้องก็เผยว่าการเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็ยังไม่ได้เก่งมากน้องก็บอกว่าน้องก็ยังไม่มั่นใจว่าจะไปรับงานเดี่ยวเนี่ยแล้วจะ entertain คนดูได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าการเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยต้อง entertain คนดูได้อยู่นะครับน้องบอกว่าน้องก็ต้องฝึกกว่านี้ก่อนนะครับทุกคนแต่ว่าในอนาคตเนี่ยขออนุญาตไม่พูดก็แล้วกันอุ๋งอิ๋งก็ตอบไปแบบนี้นั่นเองครับทุกคนวันนี้ถือว่าได้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับสุดๆนะครับหลังจากที่อุ๋งอิ๋งครับทุกคนน้องได้มีการ จบจากรายการแล้วเนี่ยก็มีบ้านฮักนะครับเป็นพ่อฮักแม่ฮักนะครับนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ครับทุกคนที่มาเจอน้องครับทุกคนที่รถตู้วันนี้แม้จะเป็นเสี้ยววินาทีหรือว่าเสี้ยวนาทีเล็กๆนะครับก็ต้องขอชื่นชมบ้านฮักน้องจริงนะเขาก็มาด้วยใจกันจริงๆแล้วก็มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งคือยิ้มไม่หุบเลยวินาทีที่เห็นเหล่าบรรดาพ่อฮักแม่ฮักนะครับทุกคนนี่คือสิ่งที่ คนเนี่ย support น้องก็เป็นเพราะน้องเป็นแบบนี้ครับทุกคนน้องรักพ่อฮักแม่ฮักแล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งพูดกลางรายการด้วยนะว่า เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละคือแรงบันดาลใจให้หนูสู้ต่อไปเพราะว่าขนาดพ่อพ่อแม่เนี่ยอยู่ไกลมากๆเลยก็ยังมาหาหนูได้ น้องพูดคำนี้นะครับทุกคนในรายการนะทุกคนได้มีโอกาสได้ฟังนะครับอุ๋งอิ๋งก็คือแบบได้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับไปเต็มๆเลยวันนี้น่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็อิมก็คือแบบชมแล้วก็ชมแล้วก็ยิ้มไปมีความสุขไปวันนี้คือแบบเราเห็นน้องร้องเพลงกลางรายการคือแบบโอ้โหเสียงดีมากนะครับวันนี้ร้องเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งก็คือรัตนาพรวอนแฟนเนาะน้องก็ได้มีการร้องแบบสดๆคือเสียงสดแบบพิธีกรคืออึ้งไปเลยพอน้องบอกว่ามีคนมาดราม่าเกี่ยวกับเรื่องเสียงของอุ๋งอิ๋งนะครับอุ๋งอิ๋งก็ตอบว่าโอ้โห เอ่อมีดราม่านะคะพี่ก็คือเรื่องเรื่องคนเนี่ยมาบูลลี่เสียงพิธีกรอ้าปากค้างว่าโอ้เสียงดีขนาดนี้ก็ยังมีคนมาบูลลี่นะครับถ้าเป็นเสียงพิธีกรล่ะใช่ไหมครับทุกคนนี่คือพิธีกรเขาได้มีการพูดนะครับในรายการ สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะทุกคนต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือสู้จริงๆและพรุ่งนี้นะครับทุกคนเตรียมเลยนะครับสำหรับไลฟ์กลุ่มปิดนะครับไลฟ์กลุ่มปิดของโตเกียวมิวสิกครับทุกคนพรุ่งนี้ก็เตรียมไปดูน้องอุ๋งอิ๋งกันนะทุกคนว่าพรุ่งนี้จะ อลังการแค่ไหนกับโตเกียวบันเทิงศิลป์นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆตอนนี้เนี่ยคนอยู่ในกลุ่มปิดเนี่ยเยอะหรือยังครับทุกคนตอนนี้เห็นบอกว่าใกล้จะหมื่นแล้วนะเข้าไปกดติดตามกันนะครับพรุ่งนี้โตเกียวบันเทิงศิลป์พ่อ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 แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจน้องด้วยกันแล้วกันเนาะพรุ่งนี้ก็ครั้งแรกด้วยนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับรับเชิญบนเวทีนี้นะครับก็เห็นบอกว่าคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดหนักจัดเต็มให้แบบยิ่งใหญ่อลังการกันเลยทีเดียวก็ต้องรอไปชมไปเชียร์กันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไปยังข่าวสดด้วยนะครับที่ ได้มีการพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งด้วยเนี่ยบอสโจควงอุ๋งอิ๋งเคลียร์ประเด็นดราม่าได้พวงมาลัยคืนเดียว สี่จุดเจ็ด ล้านอ่ะเขาก็พาดหัวของเขาไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันละกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อๆแม่ๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ